กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพวกผมนาย Shorty Bluejova อีกเช่นเคยครับ วันนี้ครับอยู่กันที่เกม DISGAEA RPG นะครับผมก็ไม่มั่นใจว่าอ่านชื่อเกมถูกหรือเปล่านะ ซึ่งเกมนี้จริงๆแล้วนะครับมันเคยลงเครื่องเพลย์ใช่ไหมตั้งแต่ปี สองพัน นิดๆและอันนั้นเนี่ยเป็นแนว Tactics นะครับแต่ว่าพอมาเป็นเวอร์ชั่นมือถือเนี่ยมันดันกลายเป็นเกมแนว RPG พิมพ์นิยมธรรมดาธรรมดา แต่ว่ามันยังคงคอนเซปต์แล้วก็กลิ่นอายของเกม DISGAEA สมัยก่อนมาเหมือนเดิมนะครับส่วนบางคนบอกว่าเฮ้ยเห็นเกมนี้แล้วอาจจะคิดถึงภาคแรกที่เคยเล่นเมื่อปี สองพัน นิดๆอะไรเงี้ยในมือถือก็มีขายนะมีขายแต่ว่ามันพันกว่าบาทอะเอาเป็นว่าดูใต้คลิปแล้วกันเดี๋ยวทิ้งรายละเอียดไว้ให้ทั้งสองภาคเลยกันแล้วกันนะฮะโอเคทีนี้เรามาดูระบบการต่อสู้ครับท่านผู้ชมน่าจะเห็นแล้วก็ RPG ทั่วๆไป Turn Based นะครับไม่ต้องเล่นเองดูด้านขวาบนมีอองตรง auto ให้แล้วมีเร่งความเร็วครับที่ผมชอบอย่างหนึ่งคือเวลาเร่งความเร็วอะเวลาตัวละครมันพูดอะครับมันก็จะเสียงเสียงถูกเร่งความเร็วไปด้วยกลายเป็น chipmunk เลย ได้ยินป่ะไม่รู้จะได้ยินหรือเปล่านะครับแต่ก็ตลกดีอ่ะเหมือนกับได้ยินเสียง chipmunk พูดตลอดเวลาอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องการต่อสู้ขอข้ามเลยนะเพราะว่ามันก็แนวบ้านๆนะครับไม่ได้มีอะไรพิสดารมากมายนักนะครับผม งั้นเดี๋ยวเรามาดูโหมดการต่อสู้กันแล้วกันนะครับว่าเกมนี้มีอะไรบ้างครับการต่อสู้ของเกมนี้จะอยู่ด้านล่างนะครับ Dimension Gate นะครับซึ่งท่านผู้ชมเนี่ยก็ต้องตะลุยตามเนื้อเรื่อง Main Story นะครับเพื่อที่จะปลดล็อกเนื้อหาเพิ่มเติมนะครับแล้วก็ในหน้าจอนี้ท่านผู้ชมก็จะเห็นว่ามันมีการไปตะลุย dungeon ของในภาคแรกด้วยนะครับและผมคิดว่าในอนาคตน่าจะมีภาคอื่นๆตามมาด้วยสามารถเข้าไปดูเนื้อลงเนื้อเรื่องนะครับแล้วก็ไปเล่นได้แต่มันไม่ได้เล่นเหมือนภาคแรกแล้วนะมันก็เล่นเหมือนแนว Turn-Based RPG ทั่วไปนี่แหละไม่ไม่ได้เล่นเหมือนภาคก่อนนะครับแล้วก็จะมีพวก dungeon ประจำวันนะครับอะไรพวกนี้เช่นลงแล้วได้ อี เอ็กซ์ พี ลงแล้วได้เอ่อไอตัวเงินตัวที่ใช้ในการอัปเกรดตัวละครอะไรเงี้ยก็ตามสไตล์เกมมือถือทั่วไปนะครับไม่ได้มีอะไรสำคัญมากนะครับแล้วเดี๋ยวเล่นไปเรื่อยๆก็จะมีพวก dungeon มากมายครับนี่มีหอคอยด้วยเป็นไง อะไรก็จะมีพวก dungeon กิจกรรมอีเวนต์ต่างๆอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ อันดับต่อไปเดี๋ยวเราไปเปิดกระปองกันดีกว่าแต่ว่ารับของรางวัลก่อนนะของมันก็แจกมาเยอะเหมือนกันนะเล่นแป๊บๆก็แจกเล่นแป๊บๆก็แจกจากการผ่านดงผ่านด่านอะไรเงี้ยกด claim all ได้เลยนะครับแต่ว่ามันจะไม่รับทั้งหมดนะมันจะค่อยๆรับทีละยี่สิบรายการนะครับก็พยายามกดมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะฮะทีนี้เวลาที่เราจะกลับหน้า home นะครับก็คือหน้า Stronghold ตรงนี้ครับเมนูด้านล่างเลย Stronghold อันนี้คือหน้า home นะครับแล้วก็เรื่องของรางวัลก็จะมีตรงนี้อีกนะครับก็คือจะเป็นระบบเพื่อนแล้วเพื่อนมันให้ของรางวัลเราได้ด้วยเหรอได้ได้นะครับคือเกมนี้มันจะมีลักษณะของการส่งพลังงานไปมาหากันด้วย ซึ่งการส่งพลังงานให้เพื่อนเนี่ยมันก็จะผ่าน quest หรือภารกิจประจำวันด้วยนั่นแหละภารกิจประจำวันก็จะคือจะอยู่ในเนี้ยเพราะนั้นก็นั่นแหละทำอะไรได้ก็ทำทำไปแล้วก็มารับรางวัลกันตรงนี้นะครับมีทั้งภารกิจประจำวันแล้วก็จะมีทั้ง achievement ด้วยนะครับ นอกจากนี้ยังมีตัวภารกิจมือใหม่ด้วยนะครับก็คือจะเป็นเหมือนกับตารางอะไรเงี้ยทำเสร็จปุ๊บก็มารับรางวัลต่างๆมากมายนะครับก็จะเป็นการสอนในตัวไปด้วยเลยนะครับถ้าไม่มั่นใจว่าไอ้ที่มันให้ทำมาอยู่ตรงไหนนะครับเผื่อบางคนไม่ถนัดภาษาอังกฤษเรากดคำว่าท้าทายตรงนี้ได้เลยนะเดี๋ยวมันจะพาวาร์ปไปเลยนะครับเพราะนั้นก็ไม่ได้ยากอะไรทีนี้พอเรารับของเสร็จเรียบร้อยแล้วไปเปิดกระป๋องกันด้านล่างครับ summon ครับผม เข้ามาแล้วนะครับมันจะมีหลายตู้มากๆครับแต่ว่าตู้ส่วนใหญ่บอกเลยว่าต้องเติมเงินนะครับถ้าเกิดว่าเป็นตู้ที่สามารถเปิดได้ฟรีอ่ะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูกันละกันมันจะมีที่ได้ฟรีคืออันนี้นะครับสังเกตด้านล่างมันจะมีแยกไว้ระหว่างเพชรเติมกับเพชรที่เรามีได้มาจากระบบของเกมอ่ะก็คือเป็นเพชรฟรีนั่นแหละเดี๋ยวเปิดอันนี้เลยก็แล้วกันนะครับเนื่องจากจะมีแค่ตู้เดียวนี่แหละที่เราเปิดได้เดี๋ยวมันจะมีอีกตู้หนึ่งคือมันจะเป็นตั๋วอะไรเงี้ยนะอ่ะลองเลยก็แล้วกันนะครับดูซิได้ใคร โอ้มีสีแดงสองก้อนครับน่าสนใจน่าสนใจสีแดงสองก้อน มาครับมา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  กี่ดาว สองดาว <laughs> ได้เป็น monster อีกต่างหาก
新しい飼い主にゃ。よろしくにゃ。
ตัวสีทองครับสามดาวครับแต่ว่าเป็น monster ครับผมอยากได้คนมากกว่านี่ไงพูดถึงคนได้คนเลย
精一杯頑張りますね。
อืมสามดาวน่าเสียดายครับคือจะบอกว่าเกมเนี้ยเราเล่นแป๊บๆเราก็ได้สี่ดาวมาตั้ง สามสี่ ตัวแล้วอะ <laughs> โอ้ยเกลือจริงๆไม่เป็นไรเปิดได้อีกสองรอบเปิดเลยกันละกัน summon ไป เดี๋ยวลองดูนะครับว่ามันมีลูกแก้วสีอื่นไหมถ้าเป็นสีแดงก็ตามที่เห็นครับ โอ้โหอันนี้เป็นสีทองหมดเลยอะ แสดงว่าน่าจะสองดาวหมดเลยครับอ่ะเดี๋ยวรอลุ้นกัน ถ้าสองดาวหมดเลยขอ skip นะฮะ ดูจากสภาพแล้วน่าจะสองดาวหมดเลยครับงั้น skip เลยแล้วกันนะครับไม่มีการันตีอะไรเลยเนี่ยดูดิโอ้โหสองดาวหมดเลยอ่ะอ่ะไม่เป็นไรเปิดอีกรอบนึง เดี๋ยวลุ้นงานรอบนี้ว่าจะได้สี่ดาวห้าดาวกับเขาบ้างไหม มีสีแดงลูกหนึ่งครับเฮ้ยลูกนี้ลูกใหญ่ด้วยก็ต้องลุ้นกันครับว่าจะเป็นสามดาวหรือเปล่านะฮะ จัดมาจัดมาจัดมา ตื่นเต้นอ่ะ โอ้โหอยู่ซักไกลเลย
最初から決まっていたことさ。
งั้นเดี๋ยว skip เลยเลยกันนะครับหนึ่งสองสาม กี่ดาวสามดาวเท่านั้นเองครับโหน่าเสียดายครับอะไรจะเกลือปราณนี้ฮะก็ข้ามเลยก็แล้วกันนะครับเอาล่ะเดี๋ยวเราไปดูอีกตู้หนึ่งกันละกันตู้ที่สามารถใช้ตั๋วเปิดได้นะครับมันจะมีอีกตู้หนึ่งนะครับที่เขาแจกตั๋วมานะครับนี่ไงนี่ไงนี่ไงเออก็คือมีตู้นี้แหละก็เปิดเลยกันละกันนะครับเขาบอกว่าเราจะได้สามดาวแน่ๆอ่ะจัดไปสามดาวก็สามดาว skip เลยก็แล้วกันนะไม่ต้องลุ้นนะครับสามดาวมาแน่นอนนี่ไงครับแล้วก็จะได้ตัวแบบ อยากได้คนอะเอาจริงๆ <laughs> อยากได้คนอะ อันดับต่อไปครับเราไปอัปเกรดตัวละครกับการจัดการปาร์ตี้กันดีกว่า เมื่อกี้เราได้ สาม ดาวมาใหม่นะครับ วิธีการจัดตี้ก็ง่ายๆครับ เราคลิกแค่ระบบปาร์ตี้ตรงนี้แหละ แล้วเราก็กดปาร์ตี้เนี่ยแล้วเราก็คลิกคลิกคลิกเลือกได้เลย เช่นเราจะเอาตัวนี้ออกแล้วเอาตัวอื่นเข้าอะไรเงี้ยก็แค่นี้แหละจบไม่มีอะไรง่ายๆเลยนะครับ หรือว่าเราจะ auto setup ก็ได้นะ ให้เกมมันจัดให้อัตโนมัติทำได้เช่นเดียวกัน แต่ทีนี้มันจะมีบางอย่างที่ท่านผู้ชมเนี่ยควรที่จะต้องรับรู้เพิ่มเติมไว้คือ ตัวละครแต่ละตัวมันจะมีสายของมันครับ อย่างเช่นอย่างเงี้ยใช้สนับมือ อันนี้ใช้ขวาน อันนี้ใช้ธนูใช้คาถา พยายามติดตั้งของที่ที่ตัวละครนั้นถือจริงๆอะครับ ถ้าเกิดว่าเราเอาดาบไปให้นักเวทใส่อะไรเงี้ย เดี๋ยวมันจะไม่ได้รับค่าประสบการณ์ของอุปกรณ์ อ่ะเดี๋ยวเราพาไปดูกันแล้วกันนะครับ เลื่อนลงมาด้านล่างตรงนี้นะครับ จะเห็นว่ามี character list อยู่ คลิกเข้ามาแล้วครับ เดี๋ยวขอดูรายละเอียดสักคนหนึ่งแล้วกัน อ่ะอย่างน้องนักเวทก็แล้วกันนะครับ พอเราคลิกมาแล้วปุ๊บ โอ้โห บอกเลยว่าโคตรลายตาครับ ลายตามากๆ และในนี้ทำอะไรได้บ้างครับ มันจะมีเรื่องของ equip ก็คือติดตั้งอุปกรณ์ ตามที่ผมบอกนะครับว่าควรจะติดให้มันเป็นอุปกรณ์ที่ตัวละครเนี่ยมันถนัด ดูตรงนี้ได้เห็นไหมครับ มันจะมีเลเวลของอุปกรณ์ ผมเคยไปลองให้ตัวละคร เนี้ยไปใส่อาวุธชนิดอื่นน่ะเลเวลของอุปกรณ์มันแทบไม่ขึ้นเลยนะ ไม่ขึ้นเลยอ่ะ เออเพราะฉะนั้นก็คือต้องใส่ให้มันตรงกันนะครับเลเวลของอุปกรณ์จะได้ขึ้นคำถามคือเลเวลของอุปกรณ์มันขึ้นไปแล้วมันยังไง คือมันจะมีตัวของ skill ที่ เป็นเป็น skill ของอาวุธนะครับ เข้าใจใช่ไหมอ่าอย่างเช่นเก็บเลเวลกระทาไปจนถึงแบบเลเวลเท่านั้นเท่านี้แล้วเดี๋ยวจะมี skill มากขึ้นอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ ส่วนเรื่องของ armor นะครับ พวกอุปกรณ์ป้องกันก็เออใส่ใส่ไปเถอะนะครับ หรือจะกด auto ก็ได้นะ แต่เวลาเรากด auto อ่ะบางทีมันอาจจะไม่ได้ใส่ของตรงใส่ให้เรานะครับ อันนี้ก็ระวังไว้ให้ดี ส่วนด้านล่างตรงนี้นะครับก็คือจะเป็นการติดตั้ง skill ครับ ก็เรากด change ได้นะครับ เวลาเรามี skill ใหม่มาเนี่ยเราสามารถติดตั้งได้ สี่ skill เลยนะครับ จะสังเกตเห็นว่าผมมี skill heal ด้วย อันนี้เป็น skill ของอาวุธนั่นแหละเออมันขึ้นสัญลักษณ์กระทาคือผมเก็บเลเวลกระทาของน้องคนนี้ได้ถึงแล้วนะครับ ก็สามารถติดตั้งได้ ส่วนที่เป็นรูปมืออันนี้มันเป็น skill ของตัวละครนี้ มันได้ตามเลเวลของตัวละคร และเราก็ยังสามารถอัปเกรดได้ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการอัปเกรดตัวของ skill หรือว่าอัปเกรดตัวของอาวุธก็คือทำได้ด้านล่างนี้เลยครับ กดคลิก enhance ได้เลยเห็นไหมครับ มันก็จะมีให้เราเลือก skill เมื่อเราเลือกเสร็จแล้วก็ตามนี้ครับ เอาคัมภีร์ไปให้เอ่ยเอาอะไรไปให้เอ่ยซึ่งวัตถุดิบเหล่านี้เนี่ยมันก็ได้มาจากการลง dungeon ประจำวันอยู่แล้วนะครับ เพราะนั้นก็ไม่ได้หายากอะไรนะครับ ทีนี้คำถามต่อมาคือแล้วการอัปเกรดตัวละครนะมันทำได้ตรงไหน เรากดตรงนี้ก็ได้นะครับเมาแลบไม่รู้ว่าอ่านว่ามาโอหรือว่าเมานะขอเรียกมาโอก็แล้วกันนะ <laughs> พื้นเพพื้นเพเกมญี่ปุ่นนะ ซึ่งไอมาโอแลบเนี่ยเราเข้าได้จาก สอง ทางนะครับ จะเข้าจากเมนู Facility ตรงนี้ก็ได้ แล้วก็จะเจอมาโอแลบเห็นไหมครับ มันจะมี สี่ เมนูด้วยกันแต่ว่าท่านผู้ชมเนี่ยต้องเก็บเลเวลให้ถึงเลเวลร้อยก่อน มันถึงจะปลดล็อกไอระบบจุติคำถามนี้สำคัญเลยครับ หลายคนมาถามผมหลังไมค์ว่าทำไมไม่มีวิธีการแบบอัปเกรดเลเวลหรอ อย่างเกมอื่นมีให้หนังทรงหนังสืออะไรเงี้ย ผมก็เลยลองไปหาดูปรากฏว่าผมไม่เจอนะ ระบบที่แบบว่าให้แบบใส่ ทรัพยากรหรือว่าให้อ่านหนังสือเพื่อที่จะให้ อี เอ็กซ์ พี เยอะขึ้นอ่ะ แต่มันมีวิธีเก็บเลเวลง่ายๆอย่างนี้ครับ ให้ท่านผู้ชมเนี่ยไปที่ฟังก์ชันเอ่ออันนี้ครับ อันนี้ครับ Dark Assembly Assemble Assembly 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 Dark Assembly นะครับ มันจะมีตัวของ buff ครับ อ่าเนี่ยแหละ แล้ววันหนึ่งอ่ะเราจะมี buff ทั้งหมดร้อยแต้ม เราก็ต้องมาหาว่า buff อันไหนมันคูณสอง อย่างเช่นอันเนี้ย buff อี เอ็กซ์ พี คูณสอง ซึ่งผมไม่มีแต้มแล้ว ผมใช้ไปก่อนหน้านี้แล้ว แต่เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูแล้วกันครับ ว่าการซื้อ buff ในเนี้ยมันมีลูกเล่นที่น่าสนใจด้วย น่าสนใจยังไงเดี๋ยวทำให้ดู อย่างเช่นเอานี้ก็แล้วกันนะครับเอ่อ increase ไอ คิว shop อ่ะโอเค กดไปเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ พอเรากดซื้อ buff เนี่ยมันไม่ได้ทันทีนะเว้ย เราต้องทำการล็อบบี้ไอ้พวกนี้ครับ เหมือนกับว่าเรากำลังถูกพิจารณาคดี และพวกเนี้ยเหมือนกับเป็นคนแบบคอยโหวตอะว่าเฮ้ยเราเนี่ยจะได้รับ buff อันนี้หรือเปล่า แล้วเราก็ต้องไปคลิกดูแต่ละคนครับ แต่ละคนเนี่ยเขาจะมีบอกครับว่าคนเนี้ยมันรู้สึกกับเรายังไง ถ้าอย่างเงี้ยเขารู้สึกรัก โอเค ไม่มีปัญหาไม่ต้องไปล็อบบี้ แต่ผมจะบอกว่าบางคนน่ะเขาจะรู้สึกเหมือนกับ anti หรือว่า negative คือไม่ชอบเรา ถ้าเขาไม่ชอบเรานะครับ เราสามารถให้ของได้ครับ นี่ครับ เนี่ยมันจะมีของให้เหมือนกับเป็นการยัดใต้โต๊ะอ่ะ เออ เหตุการณ์นี้คุ้นๆเนาะ เหมือนก็เกิดขึ้นในเมืองไทย <laughs> เออ นั่นแหละยัดใต้โต๊ะให้มันรู้สึกดีกับเราครับ แล้วเมื่อเราไปไล่ล็อบบี้ทุกคนเสร็จเรียบร้อยครับ ก็สตาร์ทโหวตได้เลย แล้วแต่ละคนมันก็จะโหวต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 เห็นไหมครับ เห็นไหมทุกคนเห็นด้วยกับผมหมด เพราะว่า เอ็น พี ซี ที่ผมไปไล่เช็คมาเมื่อกี้เนี่ยเขารู้สึกดีกับผมไง แต่บางคนเขาจะรู้สึกไม่ดีก็อย่างที่บอกนะครับ ก็ต้องล็อบบี้ ถ้าไม่ล็อบบี้ก็ลุ้นเอาครับว่าเขาจะโหวตให้เราหรือเปล่าครับ นี่แหละครับคือการซื้อ buff พอเราได้ buff ไอตัว อี เอ็กซ์ พี คูณสองเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้ท่านผู้ชมเนี่ยไปที่ตัวของ dungeon ประจำวันครับ ไอ้ dungeon ประจำวันอันนึงเนี่ยมันจะมี อี เอ็กซ์ พี คูณสองอยู่ อันนี้เนี่ยแหละครับ มันได้ อี เอ็กซ์ พี แบบเยอะมากเลยนะ แล้วมันลงได้แค่วันละสามครั้งต่อระดับความยาก อย่างเช่นอันนี้ครับ ผมยังไม่ได้ลงวันนี้ก็สามารถลงได้สามครั้ง ส่วนไอตัวระดับความยากที่สองเนี่ยผมลงไปเรียบร้อยแล้ว มันก็มีโซ่ล้อมไว้เลยเห็นไหมครับ ถามว่า อี เอ็กซ์ พี ได้เยอะไหมเยอะนะ ก็อย่างตัวละครผมเนี่ยเอาไปจุติมามันเป็นเลเวลหนึ่งใช่ป่ะ ผมพามามาลง dungeon เนี่ยแล้วก็ได้ buff คูณสองเมื่อกี้มานะ เลเวลเด้งไปร้อยกว่าเลย ภายในการลงเพียงครั้งเดียวอะแต่ท่านผู้ชมต้องหาเพื่อนแบกนะ เพราะว่ามันค่อนข้างโหดอะเวลาเราลง dungeon อะเราเลือกเพื่อนแบบโหดๆเลยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวสาธิตให้ดู เราเราดูเราดูเลเวลเพื่อนเห็นไหมเราพยายามหาเพื่อนโหดๆไปแบกครับ ไม่งั้นเดี๋ยวอาจจะไม่ไหวในช่วงแรกนะครับ เอาล่ะ คราวนี้เรากลับมาที่มาโอแลบนะครับ แวะไปข้างนอกสนานครับผม เมนูแรกครับการจุติ การจุติเนี่ยท่านผู้ชมต้องไปเก็บเวลให้มันตันก่อน ก็คือถ้าเกิดไม่เคยจุติมาก่อนเลยเนี่ยเลเวลมันจะตันหนึ่งร้อยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจุติเลยกันแล้วกันนะครับ จะสังเกตเห็นว่า status ครับก็จะกลับกลายเป็นเลเวลหนึ่งนะ แต่ว่า max level จะเป็น สองร้อยนะครับ แล้วก็เราจะต้องใช้วัตถุดิบพวกนี้ ซึ่งก็ drop จาก dungeon ประจำวันนั่นแหละ อ่าทำการจุติเลยครับ
じゃあ遠慮なく改造させてもらおうか。
skip เลยแล้วกันขี้เกียจดู โอเคครับ พอเราจุติมาเรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้มันจะมีฟังก์ชันอีกอันหนึ่งโผล่ขึ้นมาคืออันนี้ครับ Allocate Mana Allocate Mana เนี่ยก็คือเวลาที่เราเอาตัวละครไปจุติ มันจะได้รับแต้มมาครับ สามารถที่จะเอามายัดใส่ status ได้ ผมก็มาดูครับว่าตัวนี้มันเป็นสายอะไรเอ่อตัวนี้เป็นนักเวทใช่ไหม น่าจะเพิ่ม INT ให้มันดีไหมอ่ะ อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะ หรือว่าจะไปเพิ่ม เอช พี ดีก็แล้วแต่เรานะครับ แล้วก็สามารถเลือกได้ อ่า เดี๋ยวผมเพิ่ม INT ก็แล้วกัน แล้วมันก็จะหักไอตัว mana ไปเห็นไหมครับ ถ้าเกิดยังไม่จุติมันจะไม่มีแต้ม mana นะครับ เพราะฉะนั้นเข้าใจยังครับ ตัวไหนที่เราเล่นเก็บเวลร้อยปั๊บเอาไปจุติ แล้วก็มาเพิ่ม status ด้วยการใช้ mana นั่นเองครับ แล้วก็เอาไปเก็บเวลใหม่ เพราะมันกลายเป็นเวลหนึ่งแล้วนะครับ ต้องพาไปเก็บเวลใหม่ นอกจากนี้นะครับมันยังมีอีกแท็บหนึ่งข้างๆกันนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นการเพิ่มเลเวลให้กับตัวของอาวุธอะแต่ว่าอันนี้ก็ต้องใช้ mana นะ พอดี mana ผมใช้ไปหมดแล้วไง โอ้ก็น่าเสียดาย แต่ไม่เป็นไรครับ แนะนำว่าเพิ่ม status ดีกว่า เพราะว่าอาวุธเนี่ยเราแค่ใส่ของให้มันตรงกันเลเวลมันก็ขึ้นแล้วไง เพราะฉะนั้นไม่น่าเป็นไรมั้ง กลับมาที่มาโอแลบนะครับ มันยังมีอีก สอง เมนูด้วยกันครับ อันนี้คือ Awake ครับ Awake คือการเพิ่มดาวนั่นแหละครับ ก็ไม่ได้แตกต่างจากเกมอื่นมากมายนัก แต่ว่าเกมนี้นะครับ วัตถุดิบในการเพิ่มดาวคือจะต้องเป็นตัวละครที่ดาวเท่ากันนะครับจำนวนกี่ตัวเขาจะเขียนไว้ตรงนี้ครับ พูดง่ายๆคือผมต้องหา สี่ ดาวที่ผมไม่ได้ใช้ ห้า ตัว เพื่อที่จะมาเป็นเหยื่อบูชายัญให้คนนี้มันขึ้นไปที่ ห้า ดาวครับ โหดไหมโหดนะ แล้ว status ขึ้นเยอะกว่าเดิมเยอะเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเปิดแกปองมามีตัวซ้ำเยอะมาทำการ awake ด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีตัวนี้ด้วยครับ เอ็น อี Power Up เอ็น อี Power Up นี่ก็คือจะต้องหาตัวละครที่เป็นตัวเดียวกันครับ มันจะเอามาเพิ่มความสามารถให้กับตัวละครได้ ยกตัวอย่างน้องตัวนี้กันละกัน พอดีมีซ้ำ อ่าก็เห็นไหมครับ เราสามารถที่จะเอาตัวละครตัวเดียวกันมา เพื่อที่จะเรียนรู้ ability ใหม่ๆได้ตรงนี้เห็นไหมครับหรือถ้าเกิดเราไม่มีตัวละครซ้ำอ่ะเล่นไปไกลๆมันจะมีเพนกวินสีรุ้งได้จากกิจกรรมต่างๆเอ่ยอะไรเอ่ยนะครับก็สามารถที่จะเอามาเป็นเหยื่อในการบูชายัญปลดล็อกไอตัวความสามารถตรงนี้ได้เช่นเดียวกันครับ อันดับต่อไปครับขอพูดถึง Facility ที่เหลือกันแล้วกันนะครับอันที่ยังไม่ได้พูดถึงคืนนี้ใช่ไหมครับเป็นโรงพยาบาลครับโรงพยาบาลเนี่ยมันเหมือนเป็นระบบ quest อีกอย่างหนึ่งอะแล้วก็มันจะมีตัวของเหมือนกับรูเล็ตให้เราหมุนด้วยนะหมุนแล้วก็จะได้ buff ได้อะไรมาอย่างเงี้ยก็แล้วแต่ว่าเราจะได้อะไรเสร็จแล้วมันจะมีรางวัลครับเหมือนกับเป็นรางวัลท้าทายอะทำครบตามที่เขาบอกก็มารับรางวัลได้อะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ แค่นี้แหละจบตรงนี้ไม่มีอะไรนะฮะมารับรางวัลเพิ่มเติมนะฮะแล้วก็จะมีนี่ครับ Data Shop ครับผมร้านค้า Data ครับให้สรุปเป็นภาษาที่พวกเราเข้าใจง่ายๆคือสารานุกรมอ่ะมันจะเก็บข้อมูลของตัวละครเอ่ยอุปกรณ์เอ่ยอะไรอย่างเงี้ยนะครับไว้ที่นี่เผื่อเราอยากจะมาอ่านเพิ่มเติมก็สามารถทำตรงนี้ได้นะครับมาฟังทรงฟังเสียงก็ทำได้ ส่วนอันสุดท้ายครับ Memory Shop ครับผมก็จะคล้ายๆเมื่อกี้นะแต่ว่ามันจะเป็นตัวของเนื้อเรื่องอ่ะเวลาที่เราแบบว่าเอ่อเล่นหรือว่าทำภารกิจตามที่กำหนดของแต่ละตัวละครแล้วเนี่ยจะสามารถมารับรางวัลเพิ่มเติมได้อย่างเช่นที่เราเจอเลยก็คือเก็บเลเวลตัวละครอย่างเงี้ยผมเก็บถึงเวลร้อยแล้วมันก็จะมีเนื้อเรื่องโผล่ขึ้นมาให้เราอ่านแล้วเราก็จะได้รับเงินแคนเพิ่มเติมด้วยก็เรียกว่าเป็นเนื้อเรื่องก็ได้นะในหมวดเนี้ย ส่วนอันต่อไปที่ยังไม่ได้พูดถึงด้านล่างก็คือร้านค้านั่นเองครับ ผมก็ไม่รู้จะซื้ออะไรนะ ก็ถ้าเกิดว่าว่างๆเข้ามาลองเข้ามาเช็คที่ Equipment มันจะมีตัวของอาวุธมาขายครับเผื่อบางทีแบบเราไม่มีอุปกรณ์ตรงสายอ่ะก็มาซื้อได้นะ มาซื้อได้ครับ และแถมเรา refresh ได้ด้วยนะครับเนี่ยมันก็จะมีการ refresh อยู่แต่ดูด้วยนะ บางทีมาเสียเงิน cash นะเว้ยวันหนึ่งบางทีเราอาจจะ refresh ฟรีได้แค่ครั้งสองครั้งก็มาดูกันแล้วกันเนี่ยถ้าเกิดว่ามีของที่ต้องการก็สามารถซื้อได้ ส่วนที่เหลือมันก็จะเป็นพวกอันนี้แหละ ก็คือเติมเงินอะเงิน cash เผื่อจะเอาเงิน cash ไปเปิดกระป๋องอะไรเงี้ย แล้วก็จะมีพวก item package นะครับต่างๆ ก็ไม่รู้จะซื้ออะไรอ่ะ ใครอยากจะซื้ออะไรก็ลองดูแล้วกันนะครับ ผมไม่รู้จะซื้ออะไรจริง ๆ ครับ เฮ้ย เพนกวินลุงปะล่ะห้าพันเพชรอืมจนเลย ซื้อทีเดียวจนเลย <laughs> นอกจากนี้จะมีเรื่องของการขายด้วยนะเผื่อแบบว่าเราไม่ได้ใช้ item แล้วอะไรเงี้ยก็มาขายได้นะครับ ทั้งอาวุธแล้วก็อุปกรณ์นะครับ แล้วก็จะมีตัวของการขยายช่องครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องเก็บตัวละครอุปกรณ์ต่างๆอะไรเงี้ยก็สามารถที่จะมากดตรงนี้ได้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นด้านล่างตรงนี้น่าจะหมดไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวลองกลับไปดูหน้า home หน่อยซิมีอะไรที่น่าสนใจอีกบ้าง อืมมีอันนี้ครับที่น่าสนใจมันคือจะบอกว่าเป็น Battle Pass ก็ไม่ได้นะ มันเป็นเหมือนกับของที่เขาจะให้เราทุกวันอะถ้าเกิดว่าเราจ่ายตังค์อะเรียกว่าเป็นพรีเมียมก็แล้วกัน login ทุกวันรับของรางวัลทุกวันอะไรแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็คืออยากเติมก็ตรงนี้ก็ได้นะ ได้รับของทุกวันนะฮะ แล้วก็ตรงรูปของเราครับเอาไว้เปลี่ยนรายละเอียดต่างๆ เช่นชื่อ เช่นอะไรแบบเนี้ยเปลี่ยนได้นะครับ แล้วก็ส่วนของ Setting ที่อยู่ด้านขวาบนนะครับ มีอะไรบ้างครับ อันแรกครับผม Stronghold Customization นะฮะ อันนี้คือจะเป็นการตกแต่งหน้า home ของเราอะว่าเราจะเอาแบบว่าฉากหลังเป็นอะไรอะไรเงี้ยใช้เพลงอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็สามารถที่จะตกแต่งเพิ่มเติมได้ตรงนี้ ลองออกไปดูดิอ่าเห็นไหมปรับได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนอันต่อไปที่น่าสนใจคืออยู่ใน Other นะครับ เพราะว่าเกมนี้เนี่ยมันพื้นเพมาจากเกมญี่ปุ่นไง มันจะไม่ได้บังคับเรา login ตั้งแต่แรกอะนะ คือผมไม่เห็นมีเรื่องของการ login นะ หรือผมจำไม่ได้ก็ไม่รู้อะแต่พอเข้ามาในนี้แล้วนะครับ จะสังเกตได้ว่ามันมีเรื่องของการผูก ไอ ดี ตรงนี้ครับ และผมก็ยังไม่ได้ผูกไว้เลย เห็นไหมเพราะฉะนั้นอันนี้ให้ลองเช็คอีกรอบหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดว่าตอนเล่นครั้งแรกอ่ะมันไม่ได้บังคับ login แล้วเราอยากจะ save ไอ ดี เก็บไว้เนี่ย ก็ให้เข้ามาที่นี่นะครับ แล้วก็กดผูก ไอ ดี ให้เรียบร้อยครับ ผูกกับ Facebook นี่แหละง่ายสุดแล้วนะครับ ยกเว้น Facebook ล่มเนาะ <laughs> Facebook ล่มนี่งานเข้าเหมือนกันนะฮะ ต่อไปนะฮะก็จะมีส่วนของการตั้งค่าครับ setting ตรงนี้นะครับก็จะเห็นว่ามีแค่ปรับเรื่องของการประหยัดพลังงานเท่านั้นเองครับ แล้วก็มีเสียงการแจ้งตรงแจ้งเตือนนะฮะไม่ได้มีเรื่องของการปรับกราฟิกแต่อย่างใด ก็ไม่รู้จะปรับไปทำไมเนาะเพราะว่าเกมนี้ก็ไม่ได้ใช้กราฟิกอะไรมากมายนักนะครับ มันเป็นกราฟิกแบบ ทู ดี ซะมากกว่านะครับ เพราะฉะนั้นก็ตามที่เห็นครับก็ DISGAEA กลับมาใหม่ลงมือถือ แต่ว่าไม่ได้เล่นเหมือนเดิมแล้วนะครับ กลายเป็น RPG พิมพ์นิยมเต็มรูปแบบครับ ใครที่สนใจก็จัดไปครับ